ไอ้เหี้ยหมีมาคุยกับกูดิเหี้ยหัวแก๊งมึงอะหัวแก๊งมึงไอ้ควาย
นอกจากพี่
โง่ไอ้เหี้ยหัวแก๊งมึงโง่
สวยสวย
บอลมาแล้ว
คนนึงนะคนนึงนะคนนึงนะ
แล้วเพื่อนน่าจะครบแล้วมันรถสี่
พี่แจ็คหลังโรงพยาบาลเป็นไงพี่
มันอยู่ลงกูมันอยู่ลงกูมันอยู่มันคุยอยู่ไอ้มึงด่าดิ
มันมาจอดตรงที่เดิมเนี่ยมาจอดตรงไอ้นี่
มึงจะคุยเหี้ยอะไรวะเดี๋ยวมึงก็แพ้ไอ้สัตว์ไอ้ควายมึงคุยเหี้ยอะไร
เหี้ยอย่าแบบ
ช้าๆนะเว้ย
เฮ้ยมันลุมหลายปอโลอยู่เข้ามาดิหลังโรงพยาบาล
ไม่ชนะหรอกไอ้เหี้ยแก
ไม่ชนะ
เหี้ยเล่นเป็นตัวพวกมึงไงเหี้ยกาบรสิทธิ์ไอ้เด็กเหี้ย
มึงอย่าหนีนะไอ้สัตว์หลังรีบอย่าหนีนะมึงอย่าหนีนะไอ้เด็กเหี้ยมึงอย่าหนีนะไอ้สัตว์มึงอย่าหนีนะ มึงอย่าหนีนะไอ้เหี้ยกาก เหี้ยแก๊งกากอย่าหนีนะไอ้สัตว์หนีไปไหน หนีไปไหนไอ้สัตว์ เหี้ย
ปาหัวมึง
เฮ้ยปิดประตูปิดประตูไม่ดีแล้วปิดประตูไม่ดีแล้วปิดประตูประตูปิดไม่ดีแล้ว เฮ้ยประตูปิดไม่ดีแล้วประตูปิดไม่ดีแล้วประตูติดประตูปิดไม่ดีแล้วถ้าประตูโรงพยาบาลปิดไม่ดีแล้ว
ไปรอเหมือนเดิมไปรอเหมือนเดิมไปเถอะเพื่อนไปที่เดิมที่เดิมดีกว่า
เดิมเลยเวลาที่เดิม
เฮ้ยมันมาจอดที่เดิมนี่มาจอดที่เดิมนี่
สวยเมื่อกี้ไม่เห็นที่เรายืนบัฟกันไม่เห็นสวยสวยไม่โดนแบ็คลิสไม่โดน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 ไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็น เดี๋ยวว่าให้เพื่อนกูเอากระจกรถปาหัวแม่งหรอเดี๋ยวไอสัตว์เดี๋ยว ไอสัตว์เดี๋ยว
ผมพอเราเองโดนเสียแล้ว
โอ้ยพอเรา1 เวีย 20อ่ะเมื่อกี้1:20อ่ะเมื่อกี้ ก่อนมึงมา1:20อ่ะเมื่อกี้มันโดนลุมอ่ะ1:20อ่ะ
โอ้โห มาน้อง
มันสู้แล้วมึงพวกเหี้ยเนี่ยมันสู้แล้วมึงเวลาด่า
มีคนดูหน้าโรงพยาบาลปะ
ดูหลังไปมาแล้วมาเดี๋ยว
มึงเป็นอะไรไอ้สัตว์ฮะมึงเดินแอคควายอะไรฮะ
มาลง
กูดิเหี้ย
หมดเลย
ควายเหี้ยโง่แก๊งมึงติ่งไว้
มึงกับบ้าไอ้สัตว์มึงกับบ้าไอ้เหี้ยมึงกับบ้ามึงกับบ้าไอ้เหี้ยกากมึงกับบ้าไอ้สัตว์เหี้ยเด็กคุยอะมาแล้วเปล่าดูตะกอนไอ้เหี้ยโง่ไอ้สัตว์ก่อนจะแพ้มึงดูตะกอนไอ้เหี้ยกาก
ตะกอน
ไอ้เหี้ยกากคุยอะไรอะเฮ้ยคุยอะไรอะเหี้ยขี้แพ้เฮ้ยเหี้ยเสี่ยว
โง่
มึงก็หนีได้สัตว์
คุยอะไรกันเนี่ยก็
จอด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 
เราไม่เล่นปูนเราไม่เล่นไอ้นี่เว้ย
ไม่เล่นที่แบบที่พวกแบบก่อสร้างไม่เล่นที่ก่อสร้างนะไม่เล่นที่ก่อสร้างนะ
ไม่เล่นที่ที่มีพอบนะไม่เอา
สี่แยกตามถอยมาสี่แยก
จอดสี่แยกนี่จอดสี่แยกนี่จอดสี่แยกมาจอดสี่แยกมา
ลงนี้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 มาจอดแล้วลงนี้
ดีจัดเลยสัตว์ตอนนี้กูดีจัดเลย
เอาดิ
ไม้คุย
เร็ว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 
Twin bitches hopping up a jet ski.
กูไม่พูดอะไรไอ้เหี้ย
ข้างหลังข้างหลังหน่อยสวยพี่กายกาย
สวย อะไรอะไรอะไรมึงทำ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 ไร สวยครับเล่นไปเขาไปเขาเล่นเขาเล่น
ตายเยอะตายเยอะตายเยอะ
สวย ไหนมึงไหวปะมึงไหวเปล่ามึงไหวเปล่าเฮ้ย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 เฮ้ยไหวเปล่าเฮ้ยเฮ้ยไหวเปล่าเฮ้ยเฮ้ยน้องไหวป่ะไอ้เหี้ยแกงกากไอ้สัตว์ มึงดูว่าคนยืนกี่คนไอ้เหี้ยมึงดู ยืนกี่คนไอ้สัตว์มึงดูดิมึงดูดิ มึงดูดิเฮ้ย ยืนกี่คนไอ้สัตว์มึงดูกูยืนกี่คนไอ้โง่ สัตว์ เหี้ยหัวม่วงคุยเลยกูตีรูปได้ไอ้สัตว์เงี้ยมันเหี้ยอะไร
If she get too annoying, find a beat. Twin bitches, twin bitches.
มึงโดนกูยาวๆไอ้น้องไอ้เด็กเหี้ยอะไรบ้า
ร้องดิร้องดิ
ไม่ไหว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 
เพื่อนไปโรงพยาบาลจบให้เสร็จไวๆจบให้เสร็จไว
เพื่อนไปโรงพยาบาลดิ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 
Radio, they all pop. Shoulda got some lipo, she got shots, now her ass drop. Slime sitting in the cell, I bet he coming home like pop.
อุ้มอยู่หน่อยพี่
She give me wet mouth, I
มึงเต้นตามตุ่มตัวอะไรเด็กเหี้ยหัวเกีย
She
เดี๋ยวแก๊งได้เป็นแก๊งหัวโล้นไอ้เด็กเหี้ยอะไรบ้าไอ้สัตว์
Rockin' land vans when I step on niggas' blocks. Need a dealer license, all these cars I done cop. They keep looking for a head, but it's going down like job.
มึงไม่เปลี่ยนแบบมึงเล่นกูก่อนนะมึงไม่เปลี่ยนกูก็ไม่เปลี่ยนแบบเหมือนกันนะประเด็น
Amazon Prime, give me 2 days, I bet he drop.
Sitting sideways with a drink while I think bitches get cold in the summer.
ไอ้โปโลหลังโรงพยาบาลนะโปโลหลังโรงพยาบาลนะโปโลหลังโรงพยาบาลนะ
Do it for? Better not think another nigga do it for. Before you blink.
ไม่ต้องครับ